ขยับกล้อง
โอ้นี่แบกมาแบบ
นักข่าวทำงาน
สงสารว่าสายฝน
แบก
ทำไม่ได้ทุกอย่าง
นั่งดีๆแม่
อย่างมดลูกต่ำมาเนี่ยนั่งยอง
เออ
โอ้
มีลูกยาก
เหมือนจะได้ท้องเลย
ตรงไหนมันบอกว่าได้ท้อง
ไม่มีไง เอาถามนักแสดงสิโอ้
เฮ้อ
อ่าถามถึงวาเลนไทน์หน่อยค่ะทำไมเป็น
ครับ
before Valentine
เพราะว่า เอ่อ วันที่สิบสี่กุมภาครับ ล็อกคิวผิดครับ <laughs> ก็คือ
คิวอะไร
เอ่อ คือเราก็ล็อกแหละสิบสี่อย่างเงี้ยเขาก็บอกเราล่วงหน้าแบบสองเดือนแล้วนะ บอกว่าล็อกด้วยนะ ล็อกด้วยนะ ปรากฏว่าเราล็อกคนเดียว
อ่ะก็ไม่หรอก
อีกคนติด เอ่อ ลืมล็อก ก็เลยเป็นคิวละครไปนะครับผม
อ๋อ
เราก็เลยต้อง before Valentine
แต่เขาเป็นคนบอกให้เราล็อกคิว
ใช่ครับ
แต่เขาลืม
พูดเลยฟ้องเลยเนี่ย ฟ้องเลย เขาบอกให้เราล็อก เราก็ล็อก แต่เขาไม่ได้ล็อก ครับผม
แล้วยังไงมาโป๊ะกันตอนไหนว่าอ้าวหนูลืมอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็อาทิตย์สองอาทิตย์ล่วงหน้าครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เราจริงๆเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว
ฉลองก่อนใคร
นะฮะ
เฮ้ย
เราก็ทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราอยู่แล้วครับผม แค่วันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันสากลที่เขาต้องแสดงความรักนะครับผม แต่จริงๆเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว
ปีนี้มาในคอนเซ็ปต์แบบไหนคะ
คอนเซปต์ ปุบปับ <laughs> ไม่มีอะไรก็ปีนี้ก็คือเราก็พอพอเรารู้ว่าเราวันวันจริงสิบสี่เนี่ยเราไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราก็เลยจองเอ่อดินเนอร์ไว้เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ตึกสูง
ตึกสูงใช่ครับ
วิวสวย
วิวสวย
คนกับคนกับวิวเลยสวยกว่ากัน
คนอยู่แล้วครับ
เออทำไมทำไมคิดนานอ่ะพี่มา
<laughs> คนอยู่แล้วคนอยู่แล้วก็กำลังนึกภาพเขาอยู่เมื่อกี้ปึ๊บ สวยสวย
นอกนอกจากดอกไม้มีของขวัญพิเศษกันไหมคะปีนี้
ไม่มีเลยก็มีมีดอกไม้นั่นแหละครับ แล้วก็แล้วก็มีอะไรอ่ะ ก็พาไปใช้เวลาด้วยกันดินเนอร์ครับผมก็
จริง
นั่นแหละ
จริงๆหลายหลาย
เซอร์ไพรส์ไม่มีเลยครับ
จริงๆหลายคนรอรอลุ้นเซอร์ไพรส์คู่เราไงแบบทุกเทศกาลก็
อ๋อ
เพราะหลายคนตกใจกับรูปที่ลง
ต้องคู่คู่นี้ยังไง
ถ้ามันเลื่อนดูไม่ครบก็คิดว่า อ้าวขอแน่นอน
ได้ของหรือยัง
อ๋อ จริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะ แต่ว่าไม่ได้ลง
เออ
แล้วทำไมไม่ปล่อยออกมา
ไม่ ไอ จี ลับ ไอ จี ลับ
อ๋อ มีไอจีรับนิดนึง
เพราะคนลุ้นตั้งแต่ตอนวันเกิดวันเกิดว่า
เออวันครบรอบวันเกิดมาแล้วจะวาเลนไทน์อีกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เราก็ลุ้นกันต่อไป ลุ้นกันต่อไป ผมเองก็ลุ้นเองเหมือนกันนะครับว่า
มันมาคะไหมล่ะ
ฮะ
มันมาคะวันนี้วันนี้
วันนี้เหรอ เออ มันจริงๆมันก็ได้ทุกวันแหละเนาะ เออ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็หาจังหวะอยู่ครับ
เอาจริงๆตอนแรกที่ที่ล็อกว่าเป็นสิบสี่เราจะมีแบบใหญ่กว่านี้ป่ะก่อนที่มันจะผิดแผนอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เราก็เป็นอย่างนี้แหละเออใช่ใช่
อ๋อ เป็นแผนนี้อยู่แล้ว
แผนนี้อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แต่หลายคนคาดหวังว่าถ้าแบบหมากขอนี่ต้องยิ่งใหญ่แน่นอน
เนาะโอ้ยไม่ไม่ใหญ่หรอก <laughs> อย่าคาดหวังครับอย่าคาดหวังบางทีเราก็อยากทำอะไรที่มัน simple บ้างก็ได้
แล้วน้องให้อะไรไหมคะ
เคยมอง
ฮะ
น้องน้องมีให้อะไร
ไม่มี <laughs> ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เราก็ happy มากๆแล้วที่เราได้อยู่กับเขาแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันเราก็ happy มาก
กุหลาบช่อนั้นพิเศษยังไง
ๆกุหลาบช่อนั้นพิเศษยังไงเอ่อพิเศษตรงที่สั่งล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะครับ <laughs> เท่านั้นแหละ ไม่ก็คือเราก็ เนื่องในโอกาสพิเศษเราก็เอ่อ ดอกไม้นั่นก็คือร้านที่น้องชอบประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็จัดสวยๆให้เขาเท่านั้นเองแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องอยู่เลยน้องก็เอาไปจัดจากกันต่ออะไรเงี้ย
อ่า
ต้องมีสตาฟเก็บเอาไว้
สตาฟเหรอ เราสตาฟในรูปภาพ
อ่า
เออ
แล้วมีแผนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมคะ
เออ
มี
มีครับ
ไม่
มี
นี่คือชาวเลย
<laughs> มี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 กำลังถามเทวดาอยู่ <laughs> มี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 
ว่าจะเป็นใจไหม
ครับ
ทุลักทุเลทริปอีกไหมคะหรือว่ายังไงสบายสบายดู
เข้าป่าไหมหรือว่ายังไง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวทริปหน้า ก็ต้องไปสบายหน่อยครับสบายสบาย
อ่า
พูดไม่ดี
สบาย
เขากลัวไม่ใช่
ฟังฟังดูไม่ดีเลยไปสบาย
ฮะ
ไปเที่ยวแบบสบาย
ฟัง
ไปทริปนี้สบายสบาย
ไป ไปแบบสบายตัวสบายใจ
เอ อ
นะครับ
เพราะเพราะกลัวว่า
ฟังดูไม่ดีเลย
จะพาเข้าป่า
จะเออกลัวเขาจะแบบบ่นอีกหรือเปล่า
อ๋อไม่กลัวไม่กลัวเขาลุยอยู่แล้วเขาไปได้ทุกที่ครับ
อ่า
อย่างล่าสุดที่ณเดชน์บอกว่าคู่เราจะมาแต่งก่อนคู่เขา
เออ
เขาบอกให้เราแต่งไปก่อนเลย
เขาบอกเหรอ
เออ
อืมเดี๋ยวดูคู่นั้นเถอะเดี๋ยว
เราจะยังไงจะบอกเขายังไงกลับไป
ปุ๊บปับเหมือนกันเดี๋ยวดู
เดี๋ยว
ฮะ
เราจะบอกณเดชน์กลับไปยังไงว่าเขาบอกว่าหมากคิมแต่งก่อนแน่นอน
จะบอกเขายังไง เขาโยนมาเป็นที่คู่เราแล้วนะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคู่แรกในเจนนั้นในในเจน
เหรอจ๊
เออ
อ่
ะ
ผู้แสดงว่าเรามีความลับเรา
า
เหรอจ๊ะ
ถึงรู้
เหรอจ้าด้วย
ณเดชน์เหรอ
หัวล้อนำนะ
ไม่รู้อ่ะปุบปับเดี๋ยวแย่งกันอีกอย่าอย่าอย่าพร้อมกันแล้วกัน
อย่าพร้อมกัน
เออ
เออ
มีคุยกันไหมว่าแบบเอ้ยยังไงล่ะคู่เรา
ก่อนหลังผู้ชายผู้ชายคุยกันอะไรเงี้ยเออ แต่พี่แบร์คุยไหม
ถามแบร์ก่อนแป๊บนึง ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยมั้ง
ไม่ได้คุยมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีแซวกันไหมพอเวลาที่แบบคนเขาแซวกันว่าเอ้ยคู่ไหนคู่ไหนอะไรเงี้ยมีแซวกลับไปว่าเออ
ก็มีแซวมีแซวมีแซวบ้างเมื่อไหร่ยังไง
อ่า
หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโดนเขาแซว
ครับ
เดือนไหน
กลับไหม
เราก็เราก็แซวก็เหมือนกันเราก็ถามเหมือนกันครับผมเราก็จริงๆเอ่อ เพื่อนผู้ชายเราก็ต้อง คุยกันหน่อยอะเนาะในในเมื่อมันถึงแบบเขาเรียกว่า ความรู้สึกจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องเอ่อลองลองปรึกษากันหน่อย
แต่แต่เขาแอบบอกไหมว่าแบบเอ้ยเขาก็ วางไว้แล้วไหม ถามแม่ก่อน
<laughs>
อ่ะถ้าทำมองมองเออ
ไม่ทำไมทำไมทำไมหมากถึงคิดว่าเป็นณเดชน์กับยาย่าแต่งก่อนเรา
ทำไมเหรอ
เออทำไมถึงรู้สึกว่าเป็นเขา
เขาก็อิ่มตัวไงเขาก็แบบถึงจุด
เขาก็บอกว่าเราก็มากล้นเลยนะ
เออเขาก็ล้นเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ก็ นั่นแหละอาจจะแบบ เอออย่าอย่ามาพร้อมกันแล้วกัน
อ่าทำไมล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ถามเนี่ยไอ้ที่ถามเนี่ยคือดูลาดเราว่าจะชนกันไหมหรือจะยังไง
เออเปล่าเปล่าก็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  จะตอบยังไงอ่ะ
หรือว่าไล่ๆกัน
ผมก็ไม่รู้เอาจริงๆแต่ว่าคือเราก็มองเห็นว่าคือเขาก็
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะแล้วก็
อืม
ทุ่มเททุกอย่างแล้วก็เราก็ดูรักกันมากๆจริงๆแล้วก็ดูเขา happy มากๆอ่ะนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นมันก็ มันมันใกล้กันมากอ่ะ
เราก็เชียร์
เออเราก็เชียร์คู่เขาเราก็เป็นแฟนคลับคู่เขานะครับก็สวยหล่อฮะ
งั้นเราต้องรีบขอแล้วแหละ จะได้ชนกัน
เออไม่ต้องรีบมั้งไม่ต้องไม่ต้องรีบมั้ง
รอได้ใช่ไหมคะ
รอได้รอได้ยังไงก็ได้
ไอ้คู่ไอ้คู่เขาก่อนก็ได้
คู่เขาก่อนก็ได้ใช่
อ่า
ดูทำไมเรา
ครับ
คู่เราก่อนก็ดี
คู่เราก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ได้หมด ปีนี้ไหม
<laughs> ต้องตอบยังไงอ่ะ
ต้องตอบความจริง
มีมีเออมีคิดไว้ไหมว่าเออปีนี้ไหมนี่มันต้นปีเองนะเรามีเวลาเออ
ปีนี้มันต้องมีอะไรไหมเออ ไม่แต่งก็ขออ่ะปีนี้
กดดัน
กดดันเวอร์เป็นหมากไม่กดดันแล้ว
กดดันมาก
มี plan มี plan
อ่า
อ่าโอเค
แผนอะไรอ่ะ
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
ทริปต่อทริปต่อไปหรือเปล่า
อืม อืม
กลัวหลุดความลับหรือเปล่า
อะไรนะครับ
กลัวหลุดความลับหรือเปล่า
กลัวหลุดความลับหรือเปล่า คนทุกคนย่อมมีความลับอะนะ
เออ
เป็นของตัวเองนะฮะเราก็ต้องเก็บไว้ก่อน นะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุยอะไร
อะไร
ตอบยากมากเลยอ่ะคำถาม
นี่เดี๋ยวนะนี่คือเช้าหรือเธออะไร
เดี๋ยวพี่เกษตรจะไปปักตะไคร้ฝนจะตก
คำถามเออเช้าแหละ
อันนี้คำคำถามสัมภาษณ์หรือคำถาม
ถ้าขอเรา
เราโพสได้ตอนกลางวันนะ
นะ
โพสตอนกลางคืนนะเหนื่อย
ตอนกลางคืนนะ
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นไง
ไม่ขอขอเป็นกลางวันเออ
เขียนข่าวไม่ทัน
รอรออ๋อ
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวตอนจะไปปักตะไคร้ฝนจะหยุด
มาไม่ทันอ่ะ
เร็ว
เร็ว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 
ควรตีไปทำไม
เดี๋ยวฝนมา ขอฝนไหมตอนสิบโมงครึ่งเอ้ยเย็น
มาค่ะตอนนี้หน่อย
พี่หมากพี่หมากนี้ครับ
พี่มาค่ะกล้องนี้หน่อย
ไม่สวยอ่ะ
พี่หมากอีกทีครับ
พี่หมากต้องไม่ติด
ไม่ไม่บอก
อันนี้คือสีผมในละครเลยเหรอ
อุ๊ยมันมันต่างจากเดิมมากเลยเหรอ
ไม่ไม่มัน ขึ้นมันดูน่าเซอร์ไพรส์ขึ้นไง
จริงๆเขาก็ไม่ให้ได้ย้อมอะไรหรอกผมอะอยากไปย้อมเอง
แล้วแต่ว่ามัน
มันก็เลยเป็น character
ใช่ใช่
พอเนาะเร็วๆคน
ไปพอแล้วพอแล้วพี่โบ
แล้วยกยังไงอ่ะ
หนึ่งสอง
แล้วจะยกไง
ขอบคุณครับพี่ก้างขอบคุณครับ
แล้วแล้วแต่โบ